สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ ใจฟู จากเนื้อเรื่องจริง เศรษฐีสู่ยาจก บทเรียนที่เงินซื้อไม่ได้ ในหนึ่งชีวิตคนเรานั้น คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทุกสิ่งที่คุณสร้างมาอย่างยาวนานและมั่นคง สามารถพังทลายลงได้ภายในชั่วข้ามคืน เคยต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต จนถึงขั้นต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ หรือบางคนอาจต้องติดลบ หรือในวันที่เหลือเพียงแค่คนรักที่พร้อมจะเคียงข้างกัน วันนี้ใจฟูจะพาคุณย้อนกลับไปสู่เรื่องราวชีวิตจริงของชายคนหนึ่ง เศรษฐีชาวจีน นามว่าอาหวง ผู้ที่ต้องทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ทั้งทรัพย์สิน เงินทอง ชื่อเสียง และชีวิตที่เคยสุขสบาย เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยเสื่อผืนหมอนใบ บนแผ่นดินที่ไม่คุ้นเคย เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าจากอดีต แต่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิต บทเรียนที่สอนให้เราได้รู้ว่า ทรัพย์สมบัติที่แท้จริง ไม่ใช่เงินทอง แต่คือคุณค่าที่อยู่ในจิตใจและจิตวิญญาณของเราทุกคน เรื่องราวของการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด การลุกขึ้นยืนใหม่ และการเป็นผู้ชี้ทางดำเนินชีวิต และคำสอนดีๆ ให้กับลูกๆทั้ง 7 คนของเขา
ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ทางตอนใต้ของจีน ณ ที่แห่งนั้น มีชายผู้เป็นที่รักและนับถือของทุกคนนามว่า อาหวง เขาคือเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่ควบคุมราคาผลผลิต และสินค้าโภคภัณฑ์ในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร ผัก ผลไม้ หรือเครื่องเทศต่างๆ ที่จะส่งออกไปขายในเมือง อาหวงไม่ได้รวยเพียงธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่เขารวยน้ำใจ เข้าใจความทุกข์ยากของชาวบ้าน และพร้อมจะช่วยเหลือทุกคนเสมอ หากใครขัดสน ไม่ว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน หรือติดขัดเรื่องเงิน อาหวงจะยื่นมือเข้าช่วย โดยไม่หวังผลตอบแทน หากใครเจ็บป่วย เขาก็จะส่งคนไปดูแลถึงบ้าน ความดีงามของเขาจึงเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งหมู่บ้าน จนทุกคนรักและนับถือเขาดุจญาติผู้ใหญ่ แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับอาหวง เมื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางระบบการปกครองของจีนมาถึง มีคำสั่งให้กวาดล้างคนรวยและนายทุน ข่าวร้ายนี้ถึงหูชาวบ้านก่อนที่ทางการจะมาถึงไม่นาน ด้วยความรักและความผูกพันที่ทุกคนมีต่ออาหวง ชาวบ้านจึงรวมตัวกันด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือเขาให้รอดพ้นจากภัยอันตรายนี้ ทุกคนช่วยกันเก็บข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น และที่สำคัญที่สุด พวกเขาช่วยกันเอาเงินสดจากบ้านอาหวงจำนวนมหาศาลกว่า 10 ปี๊บมาอัดจนแน่น เพื่ออาหวงจะได้มีทุนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดน ทุกคนเชื่อมั่นว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุด และทำได้ในสถานการณ์ที่คับขันเช่นนี้ วินาทีนั้นไม่มีใครเลยที่จะคาดคิดได้ว่า การกระทำที่เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีนี้ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตของเศรษฐีผู้นี้
บนเรือที่มุ่งหน้าสู่แผ่นดินสยาม อาหวงไม่ได้เดินทางเพียงลำพัง เขามีหญิงสาวสวยคนหนึ่งมาด้วย เธอคือภรรยาที่ได้มาจากความเมตตาของเขา เมื่ออาหวงได้ยินว่า พ่อแม่ของหญิงสาวผู้นี้ไม่มีเงินใช้หนี้ จนต้องยกเธอไปเป็นของเจ้าหนี้ อาหวงจึงควักเงินจำนวนมาก ช่วยใช้หนี้ให้ด้วยความเต็มใจ แต่พ่อแม่ของหญิงสาวกลับมองว่านี่คือบุญคุณที่ต้องตอบแทน จึงยกเธอให้เป็นภรรยา ถึงแม้อาหวงจะพยายามปฏิเสธ เพราะเขาเองก็กำลังจะหนีตาย แต่ผมกำลังต้องหนี จะเป็นตายร้ายดีก็ไม่รู้ คำพูดของอาหวงนั้นไม่เป็นผล พ่อของหญิงสาวพูดว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของลูกสาวแล้ว เจ้าจงพาไปเถิด ในนาทีที่ไม่อาจต่อรองอะไรได้อีก เขาจึงจำต้องพากันหนีตายมาพร้อมกัน ในระหว่างการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลอย่างทรมานจิตใจ อาหวงนั่งมองเงินในปี๊บ ด้วยความหวังว่ามันจะเป็นทุนในการสร้างชีวิตใหม่ แต่แล้วขณะที่เรือใกล้จะถึงฝั่ง เสียงตะโกนจากชาวประมงก็ดังขึ้นมาว่า เงินจีนใช้ในสยามไม่ได้ คำพูดเพียงสั้นๆนี้เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของอาหวง เขานิ่งไปพักใหญ่ ก่อนจะรีบเปิดปี๊บเงินที่ชาวบ้านช่วยกันอัดมาจนแน่นกว่า10 ปี๊บ แล้วเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาหยิบธนบัตรเหล่านั้นออกมา โยนมันขึ้นไปบนฟ้าเหมือนคนเสียสติ ลมทะเลพัดเงินจำนวนมหาศาลนั้นปลิวว่อนไปทั่วเรือ แล้วร่วงลงสู่ทะเลกว้าง เงินที่เคยมีค่ามหาศาลในแผ่นดินเกิด กลับไร้ค่าบนแผ่นดินใหม่ เมื่อเท้าแตะพื้นดินสยาม อาหวงและภรรยากลายเป็นคนตัวเปล่า เสื่อผืน หมอนใบได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง เขาไม่มีอะไรติดตัวเลย นอกจากเสื้อผ้าที่สวมใส่ และกระเป๋าเสื้อผ้าใบน้อย พร้อมทั้งความมุ่งมั่นในหัวใจ เขามองหน้าภรรยาด้วยความรู้สึกผิด และมุ่งมั่นที่จะต้องสร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่ให้ได้ ไม่ว่าต้องเจอกับอะไรก็ตาม ความมุ่งมั่นของอาหวงได้มาจากคำสอนที่เขาเคยได้ยินมาจากพ่อกับแม่ของเขา ตั้งแต่ยังเด็กว่า ทองคำไม่ได้อยู่ในเหมืองเสมอไป บางครั้งมันก็ถูกซ่อนอยู่ใต้กองขี้ คำสอนนี้เปรียบได้กับการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม หรือการพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อสิ่งที่ต้องการ เหมือนที่อาหวงเคยบอกกับภรรยาว่า ถ้าฉันรู้ว่าในกองขี้นั้นมีเงิน ฉันก็จะไปเขี่ยกองขี้นั้น หาเอาเงินออกมา ไปล้างแล้วเอาให้เธอ นี่คือหัวใจของนักสู้ที่เงินซื้อไม่ได้ จากวันที่เป็นเศรษฐีสู่การเป็นยาจก บททดสอบที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้น อาหวงต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะกุลีแบกข้าวสาร งานที่หนักหน่วงและลำบากกว่าที่เขาเคยจินตนาการไว้หลายเท่า ทุกวันเขาต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เพื่อไปรอรับจ้างแบกข้าวสาร กระสอบละหลายสิบกิโลกรัม ร่างกายที่เคยสุขสบาย ต้องปวดเมื่อย และเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ แต่เขามีคำพูดหนึ่งที่ติดปาก และเป็นเหมือนเกราะป้องกันความท้อแท้เสมอว่า งานหนักไม่กลัว กลัวไม่มีงานทำ เขาทำทุกงานที่ได้รับ ไม่เคยปริปากบ่น ไม่ว่าจะเป็นการแบกหาม ยกของหนัก หรือแม้แต่การรับจ้างทำความสะอาด เขามองว่าทุกงานที่ทำคือการสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่ เพื่อครอบครัวของเขา แต่การทำงานหนักเพียงอย่างเดียวนั้นไม่พอหรอก อาหวงยังต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคมากมาย ทั้งการถูกดูถูกจากคนรอบข้าง ความไม่คุ้นชินกับภาษาและวัฒนธรรม หรือแม้แต่การถูกโกงค่าแรงในบางครั้ง แต่ในทุกครั้งที่เจอปัญหา อาหวงจะใช้สติปัญญาและความอดทนที่เขามีเป็นเครื่องมือในการแก้ไข เขาจะสังเกตการณ์เรียนรู้จากคนในพื้นที่และไม่ยอมแพ้ เขายังจำได้ดีว่าในอดีตเขาเคยเป็นพ่อค้าที่เก่งกาจ มีทักษะการเจรจา และการมองเห็นโอกาสยังคงอยู่ในสายเลือด อาหวงเริ่มต้นจากการใช้ความซื่อสัตย์และความขยันเป็นทุน เขาเป็นคนแบกของที่ตรงต่อเวลาและทำงานอย่างเต็มกำลัง เมื่อมีโอกาส เขาก็เริ่มเก็บหอมรอมริบเงินเล็กๆ น้อยๆ จากค่าแรงอันน้อยนิด เพื่อซื้อของมาขายต่อทีละนิดทีละหน่อย เขาเริ่มต้นจากแผงลอยเล็กๆ ในตลาดที่ไม่มีใครสนใจ แต่ด้วยความซื่อสัตย์และสินค้าที่มีคุณภาพ ผู้คนก็เริ่มรู้จักเข้ามาอุดหนุน เขาและภรรยาเป็นคนจริงใจ อัธยาศัยดี ทั้งสองช่วยกันทำทุกวิถีทาง เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่ โดยมีภรรยาที่คอยเป็นกำลังใจและแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด นี่คือตัวอย่างของการล้มแล้วลุกที่แท้จริง อาหวงสอนให้เรารู้ว่า เมื่อชีวิตต้องเผชิญกับความล้มเหลว สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่จำนวนเงินในกระเป๋า แต่คือความพยายาม ความอดทน สติปัญญา และกำลังใจที่เข้มแข็ง ที่จะทำให้เราก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ทีละขั้น ทีละตอน จนกระทั่งสามารถสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาได้อีกครั้งอย่างมั่นคง ด้วยความมานะอดทน และความเป็นพ่อค้าที่มีอยู่ในสายเลือดทำให้อาหวงสามารถสร้างฐานะขึ้นมาใหม่ได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง แต่การกลับมายืนหยัดในครั้งนี้ ไม่ได้ถูกวัดกันที่จำนวนเงินทองในกระเป๋าอีกต่อไปแล้ว หากแต่คือความสุขที่ล้นปรี และความอิ่มเอมใจ จากการที่ได้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาด้วยสองมือของตัวเอง พร้อมกันนั้น อาหวงยังมีกำลังใจที่ยิ่งใหญ่จากภรรยาที่เคียงข้างกันไม่เคยห่าง ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการเผชิญอุปสรรคต่างๆ และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ลูกๆทั้ง 7 คน ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทั้งคู่ ที่ช่วยผลักดันให้อาหวง มีความมุ่งมั่นที่จะมอบชีวิตที่ดีที่สุด เท่าที่พ่อคนหนึ่งจะให้ได้แก่ครอบครัวของตนเอง และแน่นอนว่า ความสำเร็จในครั้งนี้จึงเป็นความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านฐานะ และการเติมเต็มจิตใจอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าการกลับมาเป็นเศรษฐี คือการที่อาหวงและภรรยาได้ถ่ายทอดคำสอนจากรุ่นสู่รุ่นให้กับลูกๆทั้ง 7 คน คำสอนเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ลมปาก แต่คือชีวิตจริงที่พวกเขาได้ใช้เป็นเครื่องพิสูจน์ ตลอดเส้นทางอันแสนยากลำบาก คำสอนเหล่านี้คือรากแก้วที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของลูกๆทุกคน
ลูกๆทั้ง 7 คนได้รับคำสอนที่สำคัญเหล่านี้จากป๊าป๊าและหม่าม้า ยกตัวอย่างเช่น ยิ่งให้ ยิ่งได้ ทองแท้ไม่กลัวไฟ เผาอย่างไรก็เป็นทองแท้ ที่สอนให้เรายึดมั่นในความดีงาม แม้ต้องเจอบททดสอบที่หนักหน่วง ความกตัญญูทำให้ฟ้าสะเทือน ที่สอนให้สำนึกในบุญคุณ ทำดีไม่ต้องหวังผล ที่สอนให้ทำความดีจากใจจริง และคำสอนที่ต้องจดจำอย่างมากคือ อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร การเซ็นค้ำประกันอาจต้องตายทั้งเป็น ซึ่งเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่มาจากประสบการณ์ตรง และสอนให้ทุกคนมีความรอบคอบในการใช้ชีวิต ด้วยความดีที่ทำมาตลอดชีวิต ความเมตตา ความอดทน ความมุมานะ อุตสาหะ และความพยายามอย่างสูง ไม่เคยมีคำว่าท้อจากป๊าป๊ากับหม่าม้าเลย จากคำสอนและแบบอย่างที่ดีทำให้ลูกๆทุกคนมีชีวิตที่ดี และเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคม ด้วยพ่อแบบและแม่แบบที่แสนดีนั่นเอง บทเรียนที่อาหวงได้รับไม่ได้เพียงแค่เรื่องการเงินที่สูญเสียไป แต่อาหวงกลับได้ค้นพบทรัพย์สมบัติที่แท้จริงที่ไม่มีใครสามารถพรากไปได้ นั่นคือคุณธรรมและคำสอนที่ประเมินค่าไม่ได้ เปรียบเสมือนคำสอนที่มีคุณธรรมนั้นเป็นรากแก้วของต้นไม้ใหญ่ ที่มีทรัพย์สมบัติซ่อนไว้อย่างมหาศาล ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดเป็นมรดกอันล้ำค่าให้กับลูกหลาน เป็นมรดกที่แข็งแกร่งกว่าเงินทองใดๆในโลก และนี่คือเรื่องราวของอาหวง เรื่องราวที่แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่า แม้ในวันที่เราต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่เราก็ยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ขอเพียงแค่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ลงมือทำทันที มีความมุ่งมั่น ความพยายาม อดทน มุมานะ และมีกำลังใจที่เข้มแข็ง เพราะในท้ายที่สุด คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สมบัติ แต่ถูกวัดกันที่หัวใจ และสิ่งดีๆ ที่เราได้สร้างขึ้น และส่งต่อให้ผู้อื่น มรดกที่อาหวงทิ้งไว้ไม่ใช่กองเงิน แต่มันคือคำสอนที่ฝังรากลึกในจิตใจของลูกๆทั้ง 7 คน และเรื่องราวที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราทุกคน หากเรื่องราวชีวิตของอาหวงโดนใจคุณ เขียนคอมเมนต์ใต้โพสต์ เป็นกำลังใจส่งต่อให้คนอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อส่งต่อกำลังใจดีๆ นี้ให้กับคนที่คุณรัก และคนที่กำลังท้อแท้ หากคุณมีเรื่องราวชีวิตที่อยากแบ่งปัน หรือวิธีการแก้ปัญหาที่ได้ผลจริง อย่าลังเลที่จะส่งมาให้เราทางอีเมล เพื่อที่เราจะได้นำมาเป็นส่วนหนึ่ง ในการช่วยให้กำลังใจคนอื่นๆ ที่อาจมีปัญหาคล้ายกันนะคะ ใจฟูขอเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ